สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของแม่พญานะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆแม่ๆ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวที่เว้าต่อเนื่องจากมื้อวานนี้นะคะพี่น้อง ก็ได้เว้าเรื่องราวของเจ้าของนี่ละนะคะ เป็นหยังจั่งใดแบบใดนะคะ ได้เข้ามาเฮ็ดยูทูบเบอร์นะคะ ได้มาเป็นยูทูบเบอร์ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นผู้นำขายตรงนะคะพี่น้อง ประมาณนั้น บัดนี้ก็ได้เข้ามาเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็ย้อนความบังเอิญเด้พี่น้อง ความบังเอิญจั่งใดวะติ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นช่วงโควิดนะคะพี่น้อง โควิดนี่ก็บอกว่างานการซุกสิ่งแนวก็ถูกหยุดไป เพราะว่าเป็นการปิดประเทศนะคะพี่น้องเนาะ หันย้อนไปจักหน่อย บอกว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บ่มีแนวสิเฮ็ดแล้วล่ะนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้ก็คือระหว่างที่โควิดมานะคะพี่น้อง พ่อบ้านก็บ่สำบาย บัดนี้ มันโหมโรงกันมาเด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ หลายสิ่งหลายแนว บ่สบายแล้วบ่พอพี่น้อง แทบจะเอาชีวิตบ่รอดพู้นเด้ ไปไปมามาเรื่องราวของความบ่สำบายนี่ก็บ่อยากจะเว้าหลายเนาะ เอาว่าบ่สบายแล้วกันนะคะพี่น้อง ประมาณว่าแทบสิเอาชีวิตบ่รอดนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นว่าเดชะ ต้องบอกว่าเดชะบุญนะคะพี่น้อง ที่ได้ไปเจอกับแพทย์ เอิ้นว่าหยัง แพทย์ทางเลือกนะคะพี่น้อง นั่นก็คือหมอฝังเข็มนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นเปิดกว้างเนาะ เรื่องราวของคำว่าแพทย์ทางเลือก ไม่ได้หมายความว่าเป็นแพทย์ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สำหรับหมอฝังเข็มท่านนี้นะคะพี่น้อง เพิ่นเปิดคลินิกถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็ได้ไปทำการรักษา ก็เฮ็ดให้สุขภาพร่างกายดีวันดีคืนสำหรับของพ่อบ้านนะคะพี่น้อง เอาแบบชนิดที่ว่าบ่กินข้าวกินน้ำแล้ว สั่งเสียลูกเต้าลูกเมียแล้วนะคะ ก็กลับมาดีดังเดิมได้จนถึงปัจจุบันนี้ แต่อยากจะย้อนไปอิหยังวะติ ย้อนไปว่าก่อนหน้าที่แอดเพ็ญสิมาเป็นยูทูบเบอร์นี่นะ พ่อบ้านเพิ่นบอกว่าอยู่ๆก็เด้งขึ้นมานะคะ ว่าเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นก็เลยเบิ่ง เพิ่นว่า เพิ่นก็เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไป เบิ่งซุมื้อพี่น้องบาดนี้ เบิ่งซุมื้อแล้วบ่พอเด้พี่น้อง อยากจะมาเว้าให้เฮาฟังพร้อม ซึ่งชีวิตของแอดเพ็ญกับพ่อบ้านนี่ตามปกติแล้วจะบ่ได้ไปเรื่องราวของความบันเทิงนี่สิตัดออกไปเลย เพราะหยัง เพราะว่าเฮาเป็นผู้นำขายตรง เฮาก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ที่ดี ประมาณว่าเฮาจะบ่ไปเอาเวลาไปใช้ในส่วนที่เฮ็ดให้เฮา เอิ้นว่าขัดกับเส้นทางที่เฮาสิย่าง ถ้าสมมุติว่าสิ่งเหล่านี้ก็บ่ได้หมายความว่าเขาเจ้าบ่ไปเบิ่งดอก แต่เจ้าของเองนี่เป็นผู้ที่จัดสรรเวลาบ่ลงโตปานใดนะครับพี่น้อง คันสิไปเบิ่งหมอร้องหมอลำอยู่หรือก็บ่แม่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นฐานความคิดที่เมื่อก่อนเคยไปเบิ่งหมอลำแล้ว ก็เฮ็ดให้พ้อตั้งแต่คนตีกันเอ่ยหยังเอ่ย ก็เลยคิดว่ารักษาชีวิตไว้สิดีกว่า ความรู้สึกนึกคิดของแอดเพ็ญ ก็เลยบ่พากันไปเรื่องราวของความบันเทิง บ่ว่าจะอยู่ใกล้บ้านประมาณใดยังไง หมอลำซอกลำซิ่งมาก็บ่ไปนะคะพี่น้อง ก็โดยประมาณว่าจะบ่ไปเรื่องราวของความบันเทิงแบบนี้จะตัดออกไปเลยว่าต่อไป แต่ว่าอยู่ๆพ่อบ้านก็สิมาเว้าให้เฮาฟังนี่แหมพี่น้อง เอ้ย เบิ่งแต่เจ้าของก็บ่เบิ่งเด้เดี๋ยวนี้ว่าซั่น ก็สิมาให้เฮาเบิ่งนำ มันเป็นจั่งใดกว่าเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็ละเว้าให้ฟัง เว้าให้ฟังมื้อนั้นมื้อนี้ เอ้า เข้าไปเบิ่งแล้วก็คือจั่งบ่ปานใดนะว่า แม่นบ่ล่ะพี่น้อง สมัยนั้นน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กน้อย ต้องบอกว่ายังเป็นเด็กน้อยนะแม่พี่น้อง เด็กน้อยบ้านๆนะแม่ แล้วในความรู้สึกของแอดเพ็ญเองก็เห็นว่า มันเป็นเรื่องราวที่ปกตินั่นล่ะ คันบอกว่าหมอร้องหมอลำเพิ่นก็ต้องเชียร์ต้องส่งเสริมกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่บัดนี้แอดเพ็ญเองก็เลยมาเบิ่งเอาเอง ก็เบิ่งไปเบิ่งมา คิดพ้อว่าเจ้าของมีช่อง YouTube อยู่เด้บาดนี้พี่น้อง เคยมีช่อง YouTube มาก่อนอยู่นี่หว่า แต่ว่าแอดเพ็ญหยุดไปแล้วเป็นปี เป็นปี 2 ปีแล้วนะคะ แอดเพ็ญหยุดไปคือมันบ่ผ่านกฎ มันบ่ผ่านกฎ YouTube อะนะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ แอดเพ็ญก็เลยหยุดไป เฮ็ดจริงๆจังๆอยู่ปีหนึ่งพุ้นละ แต่ว่ามันก็บ่ฮอด 4,000 ชั่วโมง สรุปแล้วก็เลยหยุดไป ถิ่มร้างไว้หั่นล่ะ บ่เฮ็ดหยัง พอมารู้เรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ก็เลยเริ่มสิมาเฮ็ด เริ่มมาเฮ็ดก็สั้นแหน่ ยาวแหน่ นิดหน่อยๆ เป็นการดูดคลิปเพิ่นมาลงประมาณนั้นนะคะพี่น้อง การสรุปแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความผิดกฎนั่นแหละ พอครั้งว่ามาเฮ็ดจริงๆจังๆนะคะ พี่น้องบาดนี้ ก็เลยลองเฮ็ดจริงๆจังๆ เอาหน้าเจ้าของออกใส่แน่เว้าแน่นั่นแน่นี่แน่ เป็นกะนะคะ เอารูปมาลงบ้างหยังบ้าง ไปไปเอามายอดรวมฮอด 4,000 พี่น้องบาดนี้ ภายในเดือนเดียวที่แอดเพนตั้งอกตั้งใจเฮ็ด ผ่านไหมพี่น้อง ผ่านกฎเสยไหมพี่น้อง ผ่านไอ้เพนตื่นเต้นอย่างขนาดเด้ ไอ้เพนดีใจขนาดว่าผ่านกฎนะ ย้อนไปเบิ่งก็ได้คลิปที่ไอ้เพนดีใจที่สุดนะคะ พี่น้อง เมื่อผ่านกฎ YouTube นะคะ พี่น้อง นะไอ้เพนถึงกับร้องไห้น้ำตาพังยาวๆเลยดิเพราะว่าถือว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตแอดเพนที่แอดเพนเฮ็ดสำเร็จ มันเป็นเรื่องเล่าของความยากพอสมควรพี่น้องที่จะมีคนติดตาม ถึง 4,000 5,000 คนนะตอนนั้นนะคะ เดือนเดียวนะ นะคะ แล้วก็ลงคลิปหยังไปคนก็เบิ้งว่าสั่นพี่น้องร่วมได้เกินกว่า 4,000 คะแนน นี่คือที่มาของการมาเข้าเป็นยูทูบเบอร์ของแอดเพนครั้งนี้ถือว่าเป็นรอบสอง แล้วก็มาผ่านกฎย้อนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งย้อนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องต้องขอบคุณบอสโจขอบคุณอีหลาน้อยนะคะ พี่น้องที่เฮ็ดให้แอดเพนมีมื้อนี้นะคะ ก็ได้เดินทางสาวยาวมาจนถึงซุมื้อนี้ นะคะ นี่คือที่มาของการมาเป็นยูทูบเบอร์ของแอดเพนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อนนะคะ พี่น้องมื้อหน้าก็สิมาบอกให้ฟังอีกนะคะท่านใดที่เข้ามายังบ่กดติดตามฝากกดติดตามนำเด้อจ้าเด้อขอบคุณสู่ผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แม่ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ